น้ำใจหลั่งไหลกว้างเกื้อ เป็นน้ำเหงื่อด้วยมือสร้างสรรค์ น้ำใจมอบให้แก่กัน สละแบ่งปันตื้นตันน้ำใจ น้ำใจไม่เคยแห้งเหือด ดังน้ำเลือดเลี้ยงกายเติบใหญ่ น้ำคำหวานช่ำเพียงใด พายุ
เนี่ยครับ
<laughs> เอามามัดไว้ที่ออกออกบ้านมาก็เจอ
อ๋อ
ค่ะ มาย้อนกล้องวงจรดูแล้วก็ก็หันเป็นแก๊สเขาก็กักอกเนาะว่าโอ้ยว่าเกิดมาฝัน ไม่อยู่นะเจ้าไทยจะแม่นละโอ้ย
ไม่อยู่ มาประมาณตรงเนี้ยเหรอคือเข็น
เจ้าน่าตั้งเนี่ยเจ้าเพราะว่ากล้องกล้องจับมันอยู่ตั้งที่
อ๋อ
น่าจะเข้าไปเก็บตั้งไหนแล้วก็ออกมาวัด ตอนเจ้าเจ้าก็จะเจอแกละเพราะแกจะเดินเก็บของแกน่าจะวนนะคะ
อ๋อ
เจอแกส่วนมากจะเส้นใหญ่แล้วก็เข้าวัด
เจ้านี่สักกี่โมงฮะ
สักแปดเก้าโมงเนี่ยก้าพอแต่เจ้าสิบโมงสิบโมงกึ่งตีแก้วมาแขวนไว้พอดีออกไปรับลูกโรงเรียนค่ะแล้วก็เปิดประตูรั้วออกมาก็เห็นมะนาวแขวนอยู่หน้าบ้านก็แปลกใจว่าเอ๊ะของใครของเพื่อนหรือเปล่าถ้าของเพื่อนส่วนมากเขาจะทักมาบอกก็เลยรับลูกเสร็จแล้วเก็บไว้ในบ้านก่อนแล้วก็รับลูกเสร็จละมาเปิดกล้องวงจรปิดย้อนดูค่ะ ก็เห็นเป็นน้องผู้ชายคนที่เขาเข็นรถเก็บขยะเอามาผูกแขวนไว้ให้ ค่ะ
คือคือเมื่อก่อนที่เราเอาพวกกล่องกระดาษอะไรเนี่ยให้น้องเขาเหรอหรือว่าไง
ใช่ค่ะเอากล่องเอาอ่าเป็นขวดเป็นกล่องของเก่าที่ไอขยะที่เราแยกไว้อะค่ะจะยกให้แกแล้วก็จะมีนมบ้างน้ำบ้างขนมบ้างแล้วแต่บางโอกาสนะคะอ่าไม่ได้ให้ประจำแล้วก็ เขาไม่ได้เจอนานละเพราะว่าช่วงหลังนี่ปิดบ้าน อยู่มาวันนี้ก็โอ้เขาเอาของเอาเอามะนาวมาแขวนไว้ให้
รู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ตื่นตันใจมากค่ะที่ไอ้โอ้ย <laughs> บอกไม่ถูกอ่ะมันโอ้น้ำใจเขาเนาะ
คือ
แต่เขาก็เขาไม่ลืมก็ ขอบคุณมากเลยค่ะ